สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับนันทิตินันนะครับจาก HEXAHOUSE นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตวิธีการเล่นเกม Barbaric นะครับแบบเวอร์ชันล่าสุดให้กับทุกคนได้ทราบไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับว่าเกม Barbaric นั้นมันเป็นเกมอะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับ เรื่องราวของเกม Barbaric นะครับก็คือเป็นในอีกโลกอนาคตครับในอีกหลายพันปีข้างหน้าเนี่ยมนุษย์เนี่ยได้ทดลองสร้างพลังงานนิวเคลียร์ขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ผลกระทบจากพลังงานนิวเคลียร์ทำให้มนุษย์เนี่ยสูญพันธุ์ลงไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผลจากพลังงานนั้นก็ทำให้เหล่าสรรพสัตว์เนี่ยวิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาแทนที่มนุษย์นั่นเองครับ และสำหรับเกม Barbaric นะครับผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นเหล่าไรเดอร์นะครับ ซึ่งจับคู่กับตัวยานพาหนะที่เรียกว่าเกียร์นั่นเองนะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องเลือกไรเดอร์หนึ่งตัวกับเกียร์หนึ่งลำนำมาประกอบกันเป็นตัวละครของตัวเองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นก็จะเลือกจุดเกิดแล้วก็พร้อมที่จะเล่นได้แล้ว ซึ่งจุดมุ่งหมายของการเล่นเกม Barbaric นั่นก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่ผู้เล่นสามารถเดินเข้าไปตรงกลางแผนที่นะครับ เพื่อไปหยิบแก่นพลังงานนี้ออกมาจากตรงกลางนะครับ เราก็เดินทางออกที่ขอบแผนที่ขอบใดก็ได้นะครับ ผู้เล่นก็จะเป็นผู้ชนะทันทีนะครับ หรืออีกหนึ่งเงื่อนไขการชนะหนึ่งของเกมนะครับ เมื่อผู้เล่นใดก็ตามสามารถสังหารผู้เล่นอื่น ได้เป็นจำนวน สอง ครั้งนะครับ ก็จะชนะเกมทันทีเช่นกัน โดยที่ผู้เล่นที่สามารถสังหารคนอื่นได้เป็นคนแรกเนี่ยก็จะได้รับโทเค็นชัยชนะไปก่อนนะครับหนึ่งอันนะครับ และเมื่อได้สังหารอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถชนะเกมได้ทันทีนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ถูกสังหารนะครับก็จะได้รับโทเค็นมรณะไป ซึ่งจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านขาวดำนั่นเอง และผู้เล่นที่ได้รับโทเค็นมรณะสองชิ้นนะครับก็จะถูกนำออกจากเกมไป หรือในอีกกรณีหนึ่งครับเหลือเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายของกระดานแผนที่ก็คือทุกคนเนี่ยถูกนำออกจากแผนที่หมดแล้ว คุณเองก็จะเป็นผู้ชนะของเกมนี้เช่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงช่วง set up เกมมันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมเนี่ยผู้เล่นก็ต้องทำการ set up กระดานตามนี้ก่อนนะครับ โดยที่ หนึ่ง เริ่มกางกระดานแผนที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำตัวบอสเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางแผนที่ โดยที่นำแก่นพลังงานไว้ที่ข้างใต้ตัวบอสแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวางตัว minion นะครับที่ หก จุดเกิดสีแดงทั้ง หก จุดนะครับ และนำกองการ์ดผู้รอดชีวิตและกองการ์ดเหตุการณ์นะครับ วางไว้ที่ สอง จุดแบบนี้ หลังจากที่สลับเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำโทเค็นผู้รอดชีวิตแบบนี้นะครับ วางที่จุดสีเขียว ที่อยู่บนแผนที่นะครับทั้ง หก จุดแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เรา set up กระดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำทรัพยากรวางอยู่ในจุดที่ทุกคนสามารถหยิบถึงได้ง่ายนะครับรวมถึงลูกเต๋านะครับก็สามารถวางไว้บนกระดานได้ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยเลือกตัวละครโดยการที่หาผู้เล่นคนแรกก่อนนะครับเราให้ผู้เล่นทุกคนนะครับทอยเต๋านะครับว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกผู้เล่นที่ทอยลูกเต๋าได้เลขที่มากกว่าจะได้เป็นผู้เล่นคนแรกได้รับเลือกตัวละครก่อนครับ โดยที่ผู้เล่นคนแรกนะครับจะเลือกตัวละครไรเดอร์ก่อนหลังจากนั้นจะสลับไปให้ผู้เล่นคนที่สองคนถัดไปเลือกไรเดอร์คนที่สองตามลำดับนะครับและเมื่อจนถึงคนสุดท้ายเราก็จะวนกลับมาจากคนสุดท้ายให้ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยได้เลือกเกียร์ก่อนและไล่จนมาถึงคนแรกตามลำดับนั่นเองครับหลังจากที่เราได้ผู้เล่นคนแรกแล้วนะครับอันนี้ผมจะจำลองโหมดสำหรับผู้เล่นสองคนให้ดูก่อนนะครับโดยที่เคลส์นะครับจะเป็นผู้เล่นคนแรกและคีระจะเป็นผู้เล่นคนที่สองนะครับให้นำทั้งสองตัวนี้มาวางไว้ที่จุดลำดับ เวลาที่ด้านบนของแผนที่ตามนี้นะครับโดยเริ่มจากช่วงเวลากลางวันก่อนนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นเลือกตัวละครเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำบอร์ดตัวละครที่ผู้เล่นเลือกเอาไว้เนี่ยมาประกบกันแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนวงล้อเริ่มต้นที่ฝั่งไรเดอร์นะครับเริ่มต้นที่เลขสองนะครับเป็นบอร์ดจำนวนค่าสูงสุดของพลังชีวิตของไรเดอร์นะครับและเกียร์เองก็เช่นกันนะครับหมุนวงล้อมาที่เลขสองเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นบอกค่าพลังเกราะของเกียร์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้นำเม็ดคิ้วสีแดงนะครับซึ่งเป็นเม็ดคิ้วบอกค่าความเสียหายที่ตัวละครได้รับนะครับเอามาวางไว้ที่จุดเริ่มต้นคือเลขศูนย์แปลว่าตัวละครนะครับจะยังไม่ได้รับความเสียหายใดๆในช่วงเริ่มเกมนะครับ อ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งวงล้อตรงกลางคือพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครและเม็ดคิ้วสีแดงคือความเสียหายที่ตัวละครจะได้รับนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมโทเค็นนะครับของประจำตัวละครโดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถดูได้ที่แผ่นคู่มือตัวละครนะครับโดยที่จะมีรูปตัวละครอยู่ทางด้านล่างนะครับซึ่งจะบอกจำนวนโทเค็นที่ตัวละครจะมีนะครับเราก็นำมาเตรียมไว้ใกล้ๆกับบอร์ดตัวละครนะครับว่าตัวไหนมีโทเค็นอะไรหรือบางตัวอาจจะไม่มีโทเค็นสำหรับใช้งานก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเริ่มต้นมาตัวไรเดอร์เนี่ย จะเริ่มต้นมีหนึ่ง stamina นะครับเราก็จะเอาเม็ด stamina เนี่ยสีเหลืองนะครับมาวางไว้ที่ บนบอร์ดของไรเดอร์นะครับและอีกฝั่งหนึ่งของเกียร์นะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่ง Energy เช่นกันนะครับเราก็จะเอาตัวพลังงาน Energy สีฟ้าเนี่ยมาวางไว้ที่บนบอร์ดของเกียร์เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นของอื่นๆนะครับเราก็จะเตรียมเผื่อไว้ในกรณีที่ตัวละครเนี่ยมีการได้รับค่าประสบการณ์นะครับเราก็จะมีการได้มาตอนหลังก็คือตัว Sub Stamina Sub Energy และตัวบอร์ด Mastery ทั้งสี่ตัวที่วางไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ set up บอร์ดตัวละครของผู้เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม และลำดับต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา set up board ตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการ์ด skill ของผู้เล่นนั่นเอง ซึ่งจะเป็น mechanic หลักที่ใช้ในการเล่นเกม Barbaric นั่นเองนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับการ์ดกันก่อนก่อนที่จะเลือกการ์ดขึ้นมือนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยเราจะได้เลือกการ์ดเป็น starter ของเราเลยเนี่ยขึ้นมือเป็นไรเดอร์สองใบและเกียร์สองใบห้ามชื่อซ้ำกันนะครับ โดยที่เราจะมาทำความรู้จักกับการ์ดกันก่อนนะครับ ว่าเราจะเลือกการ์ดแบบไหนขึ้นมือดี สำหรับการ์ดในเกมนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทนะครับนั่นก็คือการ์ดประเภทแรกนะครับการ์ด skill ติดตั้งนะครับ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ทรัพยากรแบบนี้นะครับ skill ติดตั้งนะครับจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นนะครับทำการเรียนรู้ skill ก่อน โดยการจ่ายทรัพยากรที่อยู่ทางด้านมุมบนลงไปนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งโรมันแปลว่าถ้าเราเรียนรู้ skill นั้นครั้งแรกเนี่ยเราจะจ่ายแค่หนึ่งอย่าง แต่ถ้าเกิดเราเรียนรู้ skill นั้นชื่อเดิมเป็นครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดให้ skill นั้นมีผลที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีการจ่ายทรัพยากรที่มากขึ้นจากเดิมมากขึ้นอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นตรงกลางนะครับ skill ไหนที่มีกรอบเล็กๆ ตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็จะหมายถึง skill นั้นเนี่ยจะสามารถมีระยะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งรูปแบบการใช้ skill นะครับสามารถไปดูได้เพิ่มเติมใน rulebook ได้เลยนะครับ ว่าจะมีรูปแบบการใช้ skill แบบใดบ้างนะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างๆ รูปแบบการใช้ skill นะครับก็คือจำนวนระยะที่นับจากตัวเราห่างออกไปกี่ช่องนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับอย่างเลขสองเนี่ยก็สามารถใช้ถัดออกไปได้ สอง ช่องนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นถัดลงมาก็จะเป็นชื่อ skill นะครับ แล้วก็จะเป็นบอกว่า skill นั้นเนี่ยสามารถให้ผู้เล่นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เช่นได้ทำ action อะไร หรือสร้างความเสียหาย หรือฟื้นฟูความเสียหายแบบนี้เป็นต้นนะครับ และบรรทัดรองสุดท้ายนะครับที่เป็นเลขสองโรมันนั่นก็หมายถึงว่าถ้า skill นั้นได้รับการอัปเกรดเป็นขั้นที่ สอง แล้วเนี่ย skill นั้นก็จะได้รับผลที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับ skill นี้เป็นของตัวละครไหนนะครับ ผู้เล่นก็สามารถดูได้ที่สัญลักษณ์มุมล่างของการ์ดนะครับ ว่า skill นี้ใช้แล้วจะส่งผลโดยตัวของฝั่งไรเดอร์หรือฝั่งเกียร์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวละครนั้นๆอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับการ์ดอีก สอง ประเภทที่เหลือนะครับนั่นก็คือการ์ดเคาน์เตอร์ที่เป็นรูปสายฟ้านะครับ และการ์ด ultimate หรือท่าไม้ตายที่เป็นรูปวงกลมนะครับสอง skill นี้นะครับจะคล้ายคลึงกันแต่ใช้งานแตกต่างกัน ก็คือการ์ดเคาน์เตอร์เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำตามเงื่อนไขที่กำหนดบนการ์ดก่อนนะครับ หลังจากนั้นจ่ายซับ stamina หรือซับ energy เพื่อใช้งานนะครับ และเกิดผลทันทีนะครับ ในส่วนของการ์ดท่าไม้ตายนะครับ หรือการ์ด ultimate ผู้เล่นสามารถใช้ได้จากมือทันที โดยที่ไม่ต้องรอเงื่อนไขการใช้งานนะครับ ซึ่งผลเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรงนะครับ การ์ดสองประเภทนี้นะครับ หลังจากที่ผู้เล่นใช้งานแล้วนะครับ จะถูกนำลงกองทิ้งทันทีนะครับ และเมื่อผู้เล่นเล่นการ์ดจนหมดกองแล้ว การ์ดในกองทิ้งก็จะถูกนำรวมมาสลับใหม่เป็นกองจั่วใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับได้รู้ข้อมูลถึงการ์ด skill แต่ละประเภทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกม เราก็จะให้ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ เลือก skill ขึ้นมือ สอง ใบนะครับ เป็นไรเดอร์สองใบ และเป็นเกียร์สองใบ ห้ามชื่อซ้ำกันนะครับ โดยที่ถ้าเกิดตามหลักคำแนะนำที่อยู่ใน rulebook นะครับ เราจะให้ผู้เล่นนะครับเลือกการ์ดติดตั้ง ทั้งสองใบเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายในช่วงแรกนะครับ ก็คือจะมีไรเดอร์สองใบแบบนี้ชื่อห้ามซ้ำกัน แล้วก็จะมี skill เกียร์สองใบนะครับ ชื่อห้ามซ้ำกัน ก็จะเป็นการ์ดเริ่มต้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำกองการ์ดของไรเดอร์ และกองการ์ดของเกียร์ทั้งที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับ มาสับรวมเป็นกองเดียวกัน และ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็จะนำกองนี้นะครับ เป็นกองจั่วของเราที่สามารถนำไปใช้เล่นในอนาคตได้นั่นเองนะครับ แล้วก็วางไว้กับใกล้ๆบอร์ดตัวละครแบบนี้เพื่อให้ง่ายต่อการจั่วนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับ set up ในส่วนของตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา set up กระดานของ monster ที่เล่นในรอบนั้นกันบ้างนะครับ โดยที่เรามาดูที่กระดานของ monster ก่อนนะครับ ในกรณีที่ผู้เล่นเลือกเล่นเป็นโหมดต่อสู้กันระหว่างผู้เล่นนะครับ เราก็จะเลือกใช้เป็นด้าน A นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำ เมท tag นะครับ เริ่มต้นไปที่เลขศูนย์นะครับ อันนี้จะเป็น tag บอกจำนวนการตายของ minion นะครับ โดยเริ่มต้นที่เลขศูนย์นะครับ แล้วก็เราก็จะเอา แผ่นโทเค็นของประจำตัวบอสนะครับ มาปิดไว้ที่ช่องความเกรี้ยวกราดทั้งหมด แปด ช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ set up ของตัวบอส บนกระดานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการ์ดบอสนะครับ เราก็จะนำการ์ด skill บอสทั้งหมดนะครับ มารวมเป็นกองเดียวกัน แล้วก็สับนะครับ เพื่อเตรียมใช้งานในการเล่นนะครับ แล้วก็วางไว้ใกล้ๆกับบอร์ดตัวละครของ monster นั่นเอง เท่านี้ก็เป็นการ set up ของ บอร์ด monster เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และเมื่อ set up กระดาน monster เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกม ผู้เล่นทุกคนนะครับ จะได้รับทรัพยากรนะครับ เหล็กอาหารน้ำมันไปวางไว้ที่บอร์ดตัวละครของผู้เล่นนะครับ อย่างละหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็นการ พร้อมเริ่มต้นเล่นเกมได้แล้วนะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง phase การเล่นมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ อ่าสำหรับ phase การเล่นนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มเล่นเกม เราจะเข้าสู่ phase เหตุการณ์ก่อนนะครับ phase เหตุการณ์ก็คือเราจะจั่วการ์ดอีเวนต์ขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ และประกาศให้ทุกคนได้รับทราบว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น โดยที่ผู้เล่นสามารถดูว่าเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนได้ที่แถบเวลาการเล่นที่อยู่บนบอร์ดแผนที่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาการ์ดอีเวนต์วางไว้ตรงนี้นะครับ และผู้เล่นคนแรกก็จะเป็นคนเริ่มต้นเล่นเกมก่อน โดยที่ phase การเล่นเนี่ยผู้เล่นสามารถพลิกคู่มือตัวละครนะครับ มาด้านหลังเนี่ยก็จะมีลำดับการเล่นบอกให้ทุกคนได้ทราบกันก่อนนะครับ ซึ่ง phase แรกจะเข้าสู่ phase เตรียมตัวก่อนครับ phase เตรียมตัวใน phase สีแดงนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเลือกหนึ่ง action จาก สอง ตัวเลือกนี้ไปทำได้นะครับ โดยที่ action แรกนั่นก็คือผู้เล่นสามารถเรียนรู้ skill ติดตั้งได้หนึ่ง skill นะครับ ก็คือการเรียนรู้ skill ที่อยู่บนมือเรานั่นเองนะครับ ที่เป็นรูปไอคอนสามเหลี่ยมที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับ ผู้เล่นสามารถจ่ายทรัพยากร หนึ่ง ชิ้นนะครับ เพื่อติดตั้ง skill ได้หนึ่ง skill อย่างเช่นตัวนี้ผมจ่ายน้ำมัน หนึ่ง ชิ้นนะครับ เพื่อติดตั้ง skill ของเมกาโลดอนนะครับ เราก็จะจ่ายน้ำมันเข้ากองกลาง แล้วก็นำ skill ของเมกาโลดอนนะครับ ไปวางไว้ข้างๆตัวเมกาโลดอนแบบนี้นะครับ หรืออีก action หนึ่งนะครับ ผู้เล่นนะครับอาจจะไม่เลือกติดตั้ง skill นะครับ แต่สามารถเลือกใช้งานทรัพยากรก็ได้ โดยที่ทรัพยากรแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีผลและความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถดูรายละเอียดที่ด้านหลังของคู่มือตัวละครได้ตามนี้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เมื่อผู้เล่นทำ action ใดก็ตามนะครับ จากตัวเลือกนี้ ผู้เล่นคนอื่นในวงจะสามารถเลือกทำตามได้ตามลำดับของผู้เล่นที่อยู่บนกระดานแผนที่นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่าง action แรกนะครับ หากผู้เล่นคนแรกนะครับเลือกติดตั้ง skill นะครับ โดยที่เมกาโลดอนเนี่ยติดตั้ง skill จ่ายน้ำมันเพื่อติดตั้ง skill นะครับ แบบนี้ผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถเลือกติดตั้ง skill ได้หนึ่ง skill โดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง skill เดียวกันก็ได้นะครับ สามารถเลือกติดตั้ง skill ไรเดอร์แทนก็ได้นะครับ โดยการจ่ายทรัพยากรเหล็กหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถเลือกทำตามตัวเมกาโลดอนได้นั่นเองว่าติดตั้ง skill แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องติดตั้ง skill ของไรเดอร์แบบเหมือนกัน หรือว่าติดตั้ง skill เกียร์เหมือนกันเท่านั้น ผู้เล่นสามารถเลือกติดตั้ง skill ของฝั่งใดก็ได้ครับผม และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผู้เล่นเจ้าของ turn ทำ action ใช้งานทรัพยากร ผู้เล่นคนอื่นก็สามารถใช้งานทรัพยากรได้ครับ โดยที่ทรัพยากรที่ใช้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทรัพยากรประเภทเดียวกันนะครับ และหลังจากที่ผู้เล่นจบ phase เตรียมตัวแล้วนะครับ ผู้เล่นก็จะเข้าสู่ phase ต่อไปก็คือ phase action นะครับ โดยใน phase นี้ผู้เล่นเจ้าของ turn จะเป็นคนทำแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ซึ่งใน phase action เนี่ยผู้เล่นสามารถเลือกทำฝั่งไรเดอร์หรือฝั่งเกียร์อันไหนก่อนหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันว่ามี action อะไรให้เลือกทำบ้างนะครับ มาดูที่บอร์ดตัวละครของผู้เล่นได้เลยนะครับ โดยที่ action เนี่ยมาดูของฝั่งไรเดอร์กันก่อน ฝั่งไรเดอร์นะครับก็จะมี action ให้เลือกตามนี้นะครับสามอย่าง โดยการเวลาจะทำ action เนี่ยให้พลิก stamina นะครับเป็นด้านนาฬิกาทรายแบบนี้ เราเลือกว่าจะทำหัวข้อไหนสามหัวข้อ หัวข้อแรกนะครับก็คือการทำ action ค้นหานะครับ เมื่อผู้เล่นทำ action ค้นหา ผู้เล่นจะได้รับทรัพยากรที่อยู่บนแผนที่ที่ตัวละครเรายืนอยู่นั่นเองนะครับหนึ่งชิ้น แต่ถ้าเกิดผู้เล่นอยู่บริเวณที่เป็นจุดที่เป็นสัญลักษณ์สีขาวและมีเครื่องหมาย question mark แบบนี้นะครับ จะได้ทอยลูกเต๋าทรัพยากรสีฟ้าหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่หากทอยได้อะไรก็จะได้รับของตามนั้นนะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือหากผู้เล่นเดินทางเข้าไปยังบริเวณตรงกลางแผนที่ และทำ action ค้นหาบริเวณกลางแผนที่นะครับ ผู้เล่นก็จะได้ทอยลูกเต๋าทรัพยากรสองครั้งนั่นเองนะครับ และ action ต่อมาของไรเดอร์นะครับ ก็จะเป็น action ปฐมพยาบาลนะครับ ผู้เล่นนะครับหากได้รับความเสียหายบริเวณฝั่งพลังชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวไรเดอร์ได้รับความเสียหายไปแล้ว หนึ่ง นะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ เพื่อฟื้นฟูความเสียหายของฝั่งพลังชีวิตได้ หนึ่ง ตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งไป นอกจากนี้ผู้เล่นจะได้ปรับเป็นผู้เล่นคนแรกในตาถัดไปด้วยนะครับ โดยการเลื่อนตัว tracker ของผู้เล่นเนี่ยมาที่ด้านล่างเป็นลำดับแรกนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ action ใช้ skill ไรเดอร์นะครับ เมื่อผู้เล่นมี skill ที่ติดตั้งไปแล้วอย่างน้อยหนึ่ง skill แบบนี้ ผู้เล่นสามารถทำ action ใช้ skill ไรเดอร์ได้นะครับ โดยการพลิก stamina นะครับ เป็นด้านนาฬิกาทราย แต่ให้นำไปวางบน skill นะครับ เพื่อใช้งาน หลังจากนั้นเมื่อใช้งาน skill จนครบหมดเรียบร้อยแล้วตามที่ skill ระบุนะครับ ผู้เล่นก็จะได้หมุนวงล้อของไรเดอร์ขึ้นหนึ่งขั้นนะครับ หลังจากนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตัวพลังชีวิตของไรเดอร์ได้เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น สาม แล้ว หมายความว่าตอนนี้นะครับตัวไรเดอร์หรือตัวเคลส์เนี่ยสามารถรับ damage ได้ถึงสาม damage แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดู action ที่ฝั่งของเกียร์กันบ้างนะครับ action ของฝั่งของเกียร์ก็จะมี action เคลื่อนที่นะครับ โดยที่เหมือนกันเลยผู้เล่นพลิกหนึ่ง Energy นะครับเป็นรูปนาฬิกาทรายเลือกทำ action เคลื่อนที่นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่งช่องแบบนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่ผู้เล่นนะครับอยู่บริเวณตรงจุดสีเหลืองแบบนี้ ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ทำ action เคลื่อนที่หนึ่งครั้ง ไปยังจุดสีเหลืองอื่นที่ว่างอยู่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นทางน้ำใต้ดิน ผู้เล่นสามารถดำน้ำมุดไปโผล่ที่อื่นที่ยังว่างอยู่ได้นะครับ และกฎการเคลื่อนที่นะครับ เกมนี้ห้ามเคลื่อนที่ไปยังช่องเดียวกันที่มีตัวละครอื่นอยู่ หรือผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับ และห้ามเคลื่อนที่เข้าช่องสีแดงที่เป็นจุดรังของ monster อยู่ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในช่องที่มีรูปโทเค็นผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ หากผู้เล่นเคลื่อนที่เข้าไปและทำ action ค้นหาในช่องนี้นะครับ ผู้เล่นนอกจากจะได้ทรัพยากรแล้วเนี่ย ก็จะนำโทเค็นผู้รอดชีวิตออกจากกระดานนะครับ และได้จั่วการ์ดผู้รอดชีวิตหนึ่งใบนะครับ หลังจากนั้นบนการ์ดผู้รอดชีวิตเนี่ยผู้เล่นก็จะได้เลือกทำสองตัวเลือกนะครับ ว่าจะช่วยเหลือเขาหรือจะไปปล้นเขานะครับ โดยรายละเอียดของการ์ดเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการ์ดที่จั่วออกมานะครับ และสำหรับ action ต่อไปนะครับที่ฝั่งเกียร์จะทำได้นะครับ ก็คือ action ซ่อมบำรุงนะครับ โดยที่เราจะพลิก Energy นะครับมาวางไว้ที่หัวข้อซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับปฐมพยาบาลของฝั่งไรเดอร์เลย โดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถทิ้งการ์ดจำนวนกี่ใบก็ได้เพื่อรักษาความเสียหายตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะยังได้ปรับลำดับผู้เล่นเป็นคนแรกในตาถัดไปอีกด้วยนะครับ และ action สุดท้ายนะครับก็คือ action ใช้ skill ของเกียร์นะครับที่เราได้ติดตั้งแล้ว ก็จะเหมือนกับการใช้ skill ของไรเดอร์เลย ก็คือพลิก Energy นะครับไปวางไว้บน skill ของเกียร์นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานของ skill ให้จนเสร็จนะครับ และก็จะได้รับค่าประสบการณ์ของเกียร์ขึ้น หนึ่ง ระดับนะครับ โดยการหมุนวงล้อของเกียร์ขึ้น หนึ่ง ระดับเป็นเลข สาม แบบนี้เป็นต้นนะครับ และก่อนที่จะเข้า phase สุดท้ายนะครับ จะมี phase free action นะครับที่จะเป็น phase แทรกเข้ามานะครับ phase นี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นนะครับ ได้รับค่า sub stamina ที่เป็น sub stamina สีเขียวหรือ sub energy สีเขียวนะครับ ซึ่งจะได้มาจากการที่ผู้เล่นเนี่ยได้รับค่าประสบการณ์และหมุนวงล้อขึ้นมาถึงที่เป็นรูปสัญลักษณ์ค่า sub stamina นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับ sub stamina เข้ามาบนกระดานทันที หนึ่ง ชิ้นนะครับ โดยที่ sub stamina เหล่านี้นะครับจะไว้สำหรับทำ action พิเศษ เช่น การ์ดท่าไม้ตาย การ์ดสวนกลับ หรือว่า Mastery Skill ที่ผู้เล่นจะได้เรียนรู้ในอนาคตนั่นเองนะครับ และในส่วนของ Mastery Skill นะครับ ผู้เล่นจะได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นนะครับ ได้รับใช้ skill จนหมุนค่าประสบการณ์ไปจนถึงรูปสัญลักษณ์รูปดาวแบบนี้นะครับ ผู้เล่นจะได้นำเม็ดหยดน้ำเนี่ยครับมาวางไว้บน skill ได้หนึ่ง skill ที่ผู้เล่นต้องการจะเรียนรู้ skill นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมนำมาเรียนรู้ skill นี้นะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมสามารถใช้ skill Mastery นี้ได้โดยการพลิกหนึ่ง Sub Stamina มาวางบนนี้เพื่อใช้งานครับ และเมื่อจบทุก phase แล้วนะครับ จะเข้าสู่ phase สุดท้ายนั่นก็คือ phase บำรุงนะครับ phase บำรุงก็ไม่มีอะไรยากเลย ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับนำ stamina และ Energy ทั้งหมดที่พลิกไปรูปนาฬิกาทรายอยู่พลิกกลับมาเป็นด้านพร้อมใช้งานนะครับ หลังจากนั้นผู้เล่นก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองจั่วของตัวเองนะครับ ก็เป็นอันจบตาครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่ผู้เล่นคนแรกเล่นจบ ผู้เล่นคนที่สองก็จะเล่นในลำดับแบบเดียวกันนะครับ ก็คือเล่น phase เตรียมตัว phase action จนมาถึง phase บำรุงนะครับ และเมื่อผู้เล่นคนที่สองเล่นจนจบแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนนะครับ โดยการที่เราจะเลื่อน track ตัวละครของผู้เล่นเนี่ยไปที่ฝั่งกลางคืนแบบนี้ และก็จะเริ่มเข้าสู่ phase เหตุการณ์ตามลำดับแบบที่ทำตอนกลางวันนะครับ โดยการเปิดการ์ดอีเวนต์ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะเกิดผลอะไรบ้าง และเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ หลังจากนั้นผู้เล่นคนแรกก็จะเล่นต่อเช่นเดิมนะครับ โดยที่เริ่มตั้งแต่ phase เตรียมตัว phase action phase บำรุง ผู้เล่นคนที่สองก็จะเล่นเหมือนกันเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ phase กลางวันของในช่วงถัดไป จะเข้าสู่ phase monster ก่อนนะครับ ซึ่ง phase monster เนี่ยเขาก็จะเริ่มเล่นหลังจากที่จบทุกช่วงกลางคืนนั่นเองนะครับ phase monster ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดการสามขั้นตอนนะครับ โดยที่จะอยู่บนกระดานของ monster ตามนี้นะครับ phase แรกคือ monster เนี่ยจะทำ action ก่อน เราจะเปิดการ์ดของกอง monster เนี่ยขึ้นมาหนึ่งใบ แล้วดูว่าใครเป็นเป้าหมายนะครับ ในกรณีที่การ์ดบอกว่าเป้าหมายอยู่ไกลมากที่สุดแล้วระยะเท่ากันเนี่ยก็จะให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ ที่อยู่ในระยะนั้นทอยเต๋าแข่งกัน เพื่อดูว่าใครเป็นเป้าหมายนะครับ ก็จะมีผู้เล่นหนึ่งคนที่ตกเป็นเป้าหมาย หรือถ้าการ์ดของ monster เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป้าหมายคือใคร เราก็จะให้ผู้เล่นทุกคนทอยเต๋านะครับ เพื่อดูว่าใครเป็นเป้าหมายของ monster ในรอบนั้น เพื่อที่จะทำลำดับต่อไปนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นในรอบนี้นะครับ monster เนี่ยก็จะเดินเข้าหาผู้เล่นหนึ่งคนและโจมตีนะครับ พอโจมตีเสร็จ สมมติตัวนกฮูกเนี่ยเป็นเป้าหมายของ monster ในรอบนั้นนะครับ phase ถัดมาคือ phase minion นะครับ นกฮูกเนี่ยจะได้เป็นคนคุม minion ทั้งหมดในการโจมตีผู้เล่นที่อยู่ในระยะเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โดยค่าระยะการโจมตี ค่าการเดินและพลังโจมตีของ monster และ minion เนี่ยผู้เล่นสามารถดูได้ที่บนกระดานอยู่บริเวณด้านซ้ายบนของกระดาน monster นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่าเดินเท่าไหร่ตีเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่นะครับอ่าและนอกจากนี้นะครับ พอ monster และ minion เล่นจบแล้ว ถัดไปนะครับ minion ก็จะเกิดตามจำนวนผู้เล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในรอบนี้ minion ถูกสังหารไปสองตัว และมีผู้เล่นสองคน ผู้เล่นที่ตกเป็นเป้าหมายของ monster ในรอบนั้นจะเป็นคนเลือกเกิด หากมีมากกว่าหนึ่งช่องนะครับ ก็จะนำ minion กลับมาวางที่บริเวณลังที่อยู่บนกระดานนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ เราจะทำการปลดล็อกความเกรี้ยวกราดของ monster ขึ้นหนึ่งระดับ ทีนี้เนี่ยตัว monster ก็จะได้รับค่าสถานะที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ อย่างช่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าตัวโคมกรเนี่ยจะได้รับการเดินเพิ่มอีกหนึ่งช่อง ก็จะเป็นบวกกลับไปอีกหนึ่งก็คือ หลังจากนี้นะครับ ตัว monster เนี่ยก็จะเดินเพิ่มเป็นสองช่องนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการจบ phase monster ครับ และนอกเหนือจาก phase monster นะครับ ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือเมื่อทุกครั้งที่ผู้เล่นนะครับ สังหาร minion ได้นะครับ ก็จะได้ทอยเต๋าทรัพยากรหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อสุ่มว่าจะได้ทรัพยากรอะไรด้วยหนึ่งชิ้นด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราฆ่า minion เนี่ยจำนวนแถบความโกรธของตัว monster เนี่ยจะเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับนะครับ และเมื่อถึงระดับเลขห้าเมื่อไหร่นะครับ ตัวกระดานของ monster เนี่ยก็จะปลดล็อกความเกรี้ยวกราดขึ้นอีกหนึ่งระดับทันทีนะครับ ก่อนที่จะนำแถบการตายของ minion กลับไปที่เลขศูนย์แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเมื่อผู้เล่นเนี่ยสังหาร minion เยอะเท่าไหร่ ตัวของ monster เนี่ยก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้ในส่วนของมุมซ้ายล่างของกระดาน monster เนี่ยหากผู้เล่นนะครับไปทำการโจมตี monster นะครับจะต้องทอยลูกเต๋า monster หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อดูว่า monster ตัวนั้นจะทำอะไร หากเป็นช่องหนึ่งถึงห้าเนี่ยส่วนใหญ่ผู้เล่นเนี่ยจะได้ควบคุม monster ให้เดินและไปโจมตีผู้เล่นอื่นได้ และถ้าหากโจมตีผู้เล่นอื่นตายโดยการทอยเต๋านี้นะครับ จะถือว่าผู้เล่นคนนั้นได้สังหารผู้เล่นคนอื่นสำเร็จอีกด้วยนะครับ แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะครับ หากผู้เล่นทอยได้เลขหก
Oh no!
จะทำให้ monster เนี่ยหันมา กัดตัวผู้เล่นที่ทอยเต๋าเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยครับ มีโอกาสหนึ่งในหกที่ผู้เล่นเนี่ยจะโดนโจมตีจาก monster ด้วยครับผม และนี่ก็จะเป็น phase การเล่นทั้งหมดของเกม Barbaric นะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็จะเล่นดำเนินไปเรื่อยๆ ผลัดกันเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้ชนะก็คือมีใครที่เอา core ออกจากแผนที่ หรือสังหารผู้เล่นคนอื่นได้ สอง ครั้งก่อน ผู้เล่นก็จะเป็นผู้ชนะเกมนี้ทันทีครับ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นของเกม Barbaric นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือยังมีข้อสงสัยสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้บน rulebook หรือว่าเข้าไปในกลุ่ม Facebook Barbaric Community นะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีผมและทีมงานคอยไปตอบคำถาม คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ในนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ